การตั้งด่านกันบ้างคืนแรกในพื้นที่ปริมณฑลนะคะก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่ยังไม่มีอะไรผิดปกติมากมายนะคะจะมีก็แค่ประชาชนบางส่วนค่ะที่เขาอาจจะยังปรับตัวไม่ทันเจ้าหน้าที่ก็มีการตักเตือนมีการให้คำแนะนำในก่อนในช่วงแรกนะคะแต่ถ้าผ่านไปสัก 2-3 วันแล้วถึงจะเข้มงวดเอาผิดกันอย่างจริงจังค่ะ ไปดูบรรยากาศการตั้งด่านตรวจบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งย่านถนนสุขุมวิทอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะถึงเวลาขอความร่วมมืองดออกนอกเคหสถานตั้งแต่ 3 ทุ่มแต่ว่าก็ยังมีประชาชนบางส่วนค่ะยังใช้เส้นทางอยู่ซึ่งนายณัชวัน อันพาเตชเสนนะคะนายอำเภอเมืองสมุทรปราการพร้อมเจ้าหน้าที่ประจำด่านประชาสัมพันธ์ก็ทำความเข้าใจให้กับผู้สัญจรทราบนะคะว่าการออกนอกเคหสถานตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 4เนี่ยมีความผิดส่วนคนที่มีภารกิจมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านต้องมีเอกสารมาแสดงนะคะ พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เชื่อว่าอาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วันค่ะให้ประชาชนได้ปรับตัวเบื้องต้นเน้นการตักเตือนแต่เจ้าหน้าที่จะเก็บข้อมูลไว้ถ้าเกิดทำผิดซ้ำอีกก็จะถูกดำเนินคดีตามพรกฉุกเฉินมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ บรรยากาศมันจะไปตรงข้ามกับที่นนทบุรีค่ะประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดีเลยพื้นที่โดยรอบตัวจังหวัดเงียบทีเดียวค่ะห้างร้านเขาก็ปิดตามเวลาที่กำหนดไว้นะคะทั้งบริเวณ5แยกปากเกร็ดถนนติวานนท์ถนนรัตนาธิเบศรหรือว่าถนนเส้นพระราม 5ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีก็เปิดเผยนะคะว่าเจตนาของคำสั่งเนี่ยก็เพื่อต้องการลดการรวมตัวเป็นกลุ่มก้อนก็เลยขอความร่วมมือทุกคนให้เข้าบ้านตามเวลาที่กำหนดเพื่อลดการติดเชื้อค่ะ
ก็คือจริงๆแล้ววัตถุประสงค์หลักก็คือ ลดการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด19 นะครับ ก็คือว่า ก็ถึง4 วันก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน นะครับ ในการที่จะงดเดินทาง นะครับ ในช่วงหลัง3 ทุ่มไป นะครับ ก็คิดว่า เราคงต้องช่วยกันทำตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันการระบาดเพราะว่าการระบาดขณะนี้ก็ไปเร็วมาก นะครับ แล้วก็ สายพันธุ์ต่างๆ เราก็ไม่สามารถทราบได้ เพราะฉะนั้นก็ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ความร่วมมือร่วมกัน
ส่วนที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะก็ยังมีผู้ใช้รถใช้ถนนแต่ส่วนใหญ่เป็นรถบรรทุกสินค้าเจ้าหน้าที่เรียกตรวจดูใบอนุญาตเข้าออกบางคนก็ไม่มีนะคะเจ้าหน้าที่ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วก็ให้ดำเนินการให้เรียบร้อยส่วนรถยนต์สาธารณะที่ใช้เส้นทางส่วนใหญ่จะมีใบอนุญาตเข้าออกที่ขอมาจากอำเภอแต่ละพื้นที่แล้วค่ะบรรยากาศโดยรวมท้องถนนหลังเวลา 3 ทุ่มค่อนข้างเงียบค่ะยกเว้นถนนสายหลักก็ยังมีรถบรรทุกสินค้าที่จำเป็นต้องวิ่งขนส่งของอยู่ประปรายค่ะ